สวัสดีค่ะ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้จะมาเปิดถุงเห่อของเล็กน้อยให้ได้ดูกันนะจ๊ะ ก็เป็นแบรนด์ที่แก้วคิดว่าใครหลายๆคนสนใจนะสำหรับสาวๆที่ติดตามแก้วแก้วเชื่อว่าหลายคนต้องสนใจในแบรนด์ แบรนด์ที่พูดถึงนี้ก็คือ Mistine นะคะ ก็วันนี้แก้วเพิ่งจะไปงานเปิดตัวกลับมาเลยนะคะ ก็เลยอยากจะเปิดเห่อของ ก็ถ้าหลายๆคนติดตามในโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นางกำลังมาแรงเลยนะคะสำหรับ Mistine Joops เอาใหม่หนึ่งสองสาม Joops ในงานนะคะก็พรีเซนเตอร์นะคะก็เป็นมินพีชยานะคะก็เออสวยออร่ามากนะแล้วก็เออเปิดตัวแบบแป๊บเดียวแหละไม่นานนะคะแก้วก็ไปกับมุ้ยนะคะก็ตอนนี้ติดตัวกันตัวติดกันไม่ใช่ติดตัวตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋เลยนะคะไปไหนก็คือเออก็แบบมันสบายใจอย่างเงี้ยก็คือไปด้วยกันแล้วมันโอเคนะคะก็เลยแบบเออก็ไปด้วยกันนะคะก็นั่นแหละก็ไปกับมุ้ยนะแล้วในงานก็มีมินพีชยานะแล้วตอนจบก็เพิ่งเห็นว่าพี่ฟิล์มรัฐภูมิก็ไปแล้วก็ฝ้ายไม่แน่ใจนะเพราะว่าแก้วแบบสายตาไม่ค่อยดีไงไม่แน่ใจว่าใช่ฝ้ายที่เป็น Miss Thailand Universe หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้สละตำแหน่งแล้วนะคะคือไม่แน่ใจคืออันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่าที่แก้วนั่งกับที่นั่งคือแบบคนละฝั่งกันนะแก้วแล้วส่วนตัวมุ้ยก็คือไม่ค่อยรู้จักพวกดาราอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยถามนางไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าใช่คือสวยมากตัวจริงแบบผอมอะเออนะคือแบบที่เห็นคือรูปร่างนี่คือผอมเรียวมากนะจ๊ะนั่นแหละก็ช่างเถอะวันนี้เรามาเข้าเรื่องการเปิดถุงกันนะก็คือกล่องน่ารักมากเลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้ Mistine เขาจะร่วมกับ Air Asia นะซึ่งค่ะเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์นะของ Mistine ขายเฉพาะที่ Air Asia เลยขายเฉพาะบนเครื่องหรืออะไรเนี่ยแหละใครบินก็สามารถไปลองดูกันได้แก้วไม่แน่ใจนะมันจะเป็นสีแดงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะก็มาดูในถุงกันเถอะเพราะว่าเราเมาส์มอยนานมากนะจ๊ะเรายังไม่ให้ดูไฮไลท์ของงานนี้แต่เราให้ดูอันนี้หลายๆคนคงรู้ถ้าติดตามใช้แล้วชอบนะจ๊ะก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าเขาจะไปซื้อที่เขียนคิ้วสีอะไรสีน้ำตาลเข้มแกฉันได้สีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลเข้มแกฉันได้สีน้ำตาลเข้มคือได้มานะก็เป็นแบบที่เคยเปิดไปแล้วแหละอันนี้คือเขียนดีมากอันนี้มันเป็นใช้แล้วชอบของแก้วนะคะก็ได้สีน้ำตาลมาแล้วนะคะสีดำเทาก็อาจจะตกกระป๋องอะไรอย่างนี้นะคะก็มีมานะแล้วก็อันนี้จะเป็นของ Air Asia เป็นเออน่าจะเป็นดินสอนะเป็นรูปแบบลูกเรือนะคะมีสองคนน่ารัก ลูกเรือของ Air Asia นะเขาก็แบบสวยมากอันนี้ไม่แน่ใจว่าคือเขาคัดกรองคนสวยขาเรียวมาทำให้เราแบบ นั่นมันความฝันของเรานะทำไม คือขาเราก็ไม่ได้แล้วต่อสองข้างมันยังไม่ยาวเท่าเขาเลยมั้งอะไรอย่างนี้นะก็นี่แหละได้มาด้วยนะคะแล้วก็ต่อมา Mistine คัพเค้กนะจริงๆแล้วเราคิดว่าแป้งของณเดชน์แหละตอนแรกเราเห็นว่าเฮ้ยอันนี้เอาไปให้แฟนใช้ถ้าณเดชน์ใช้ได้ก็แฟนแก้วก็คงจะใช้ได้แล้วก็อาจจะลองมันณเดชน์ กล้าหนูนะก็อันนี้เป็นแป้งนะคะตัวไม่แน่ใจว่าตัวใหม่หรือเปล่าแต่เป็นณเดชน์ยาย่านะคะแล้วก็อีกอันนึงอันนี้เป็นกระเป๋าเดบูเต้นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าแบบว่าไว้ใส่อะไรอย่างนี้ไปจ่ายตลาดอุ้ยเดี๋ยวมานะอะไรอย่างนี้ไปจ่ายตลาดเบาๆนะสีทองสวยดีนะคะแล้วก็มาถึงไฮไลท์สำคัญนะคะสำหรับ Mistine Joops นี่เขาผูกโบมาด้วยนะคะเขาก็จะเรียงกันมาเป็นเบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปดนะคะโอเคนะคะเราก็จะมาเปิดให้ดูกันทีละเบอร์เนาะก็อันนี้นะคะเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง เขาเขียนว่า lip tube ก็เป็นลิปแบบว่าสีแบบ pigment ชัดเจนแล้วก็สามารถผสมกันแล้วเขาบอกว่าผสมกันแล้วมันจะได้แบบ สามหมื่น กว่าสีก็คือนั่งไปเถอะผสมทั้งปีก็ยังไม่ครบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันถ้าเราผสมวันละสีก็คือยังไม่ถึงแบบเศษเสี้ยวของ สามหมื่น สีที่นางสามารถทำได้นะคะก็เคลมมาแรงขนาดนี้เดี๋ยวไว้จะลองผสมให้ดูแล้วกันนะสำหรับนี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ให้ดูแบบคร่าวๆเอามาเห่อกันจุบจีบก่อนนะจ๊ะนี่ก็เป็นแบบนี้นี่นะคะก็สีแบบเบอร์หนึ่งก็เดี๋ยวจะปัดปาดให้ดู นี่นะคะก็เป็นโห โหหอมด้วยไม่อยากจะพูด หอมมาก โอเคนะคะก็ลองทาดูเลยนะคะอันนี้สีเบอร์หนึ่งสีแบบจัดจ้านมากนะสีศูนย์สองจะเป็นสีส้มออกส้มเลยนะคะน่าจะเป็นส้มแบบจี๊ดจี๊ดจ๊าดหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะว่าอันแรกเป็นสีชมพูจ๊าดอย่างนี้ใช่ไหมสีเบอร์สามนี่ก็จะเป็นสีคล้ายๆกันแต่น่าจะออกแบบชมพูกับส้มปนกันก็เลยจะออกเป็นสีนี้แล้วก็สีเบอร์สี่จะเป็นชมพูนม นะคะ คงจะอนอมแนมมากเลยนะคะอันนี้คือแก้วพูดเองนะตามที่เห็นสีว่ามันคือสีอะไรอ่าอันนี้เป็นสีศูนย์ห้านะอันนี้อาจจะออกเป็นสี ค่อนข้างส้มอ่าใช่ค่อนข้างส้มออกแดงๆนิดนึงแล้วก็อันนี้จะเป็นสีศูนย์หก จะเป็นออกนูดนะแก้วคิดว่าน่าจะเป็นชมพูออกนูดๆไว้สำหรับแบบ เอ่อทาแบบวันแบบที่อยากให้ปากแบบพุ่งๆอะไรเงี้ยน่าจะน่าจะใช่นะแล้วก็สีศูนย์เจ็ดจะเป็นชมพูบานเย็น มันจะออกบานเย็นหน่อยนะ แล้วก็สีสุดท้ายนะเขาบอกว่าเอาไว้เบรกทุกสีที่เราต้องการคือถ้าสมมุติเราเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เอาอันเนี้ยมาเบรกก็จะเป็นเบอร์ศูนย์แปดออกขาวครีมอะไรเงี้ยแบบมันเป็นนูดแบบนูดป่วยอะไรเงี้ยทาเดี่ยวๆก็คงไม่โอเคแต่ไว้ผสมอะไรอย่างงี้ก็เป็นเบอร์ศูนย์แปดอันนี้คือสีทั้งหมดแปดสีค่ะก็ที่เอามาเหอะวันนี้ก็หมดไปแล้วนะจ๊ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกับคลิปสั้นๆแบบคืออยากจะอัพแบบ real time เลยแต่ก็คือไม่มีที่นั่งแบบให้เหอะแถวนั้นเพราะว่าคนเยอะมากนะก็เลยต้องรอกลับมาแล้วค่อยมาเมาท์มอยให้ฟังว่าเออ ได้อะไรมาในถุงบ้างนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ที่แก้วชื่นชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้ว ก็เลยแบบเฮ้ยอัพเลยนะคะ คือชอบจริงๆนะ ก็เลยเอามาเห่อให้ดูกันสำหรับ Mistine ตัวใหม่ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่และของที่ได้มานะ ก็ขอบคุณทางแบรนด์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ ค่ะ วันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ดีกว่านะ จุ๊บ